จินตนาการถึงโลกที่ AI AI กำลังเข้ามาแทนที่งานมนุษย์อย่างรวดเร็วจนหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ต้องปลดพนักงานออกเป็นพันๆคน เพราะเทคโนโลยีนี้สามารถทำงานแทนได้เร็วกว่าและแม่นยำกว่าแต่เดี๋ยวก่อน คุณอาจคิดว่าอาชีพทั้งหมดกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง แต่ข่าวดีก็คือยังมีอาชีพหลายสายที่ AI ยังตามไม่ทัน และกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดในอีก สิบ ปีข้างหน้านี่คือโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาความมั่นคงในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และนี่แหละคือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป อาชีพเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปลอดภัยแต่ยังเป็นกอกุญแจสู่อนาคตที่มนุษย์ยังขาดไม่ได้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังสับสนกับโลกของ AI และการว่างงานให้ผมอธิบายแบบง่ายๆเลยครับ AI เป็นเครื่องมืออัจฉริยะที่เรียนรู้จากข้อมูล แต่ยังไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์จริงที่ต้องใช้ความรู้สึกอ่อนไหวความคิดสร้างสรรค์หรือปฏิกิริยาตอบสนองทันทีได้เต็มรูปแบบรายงานล่าสุดจาก Resume Now ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหางานชื่อดังได้รวบรวมข้อมูลจากสำนักสถิติแรงงานสหรัฐ U S Bureau of Labor Statistics และฐานข้อมูลอาชีพ โอ เน็ต ชี้ชัดว่ามีอย่างน้อย สิบสอง อาชีพระดับเริ่มต้นที่เสี่ยงน้อยมากที่จะถูก AI แทนที่และมีแนวโน้มเติบโตอย่างแข็งแกร่งจนถึงปี สองพันสามสิบสี่ หรือในอีกประมาณ เก้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ก่อนอื่นมาดูบริบทกันก่อนนะครับ เมื่อองค์กรใหญ่ๆ เช่น Amazon และ ยู พี เอส ประกาศปลดพนักงานจำนวนมากในปลายปี สองพันยี่สิบห้า เพราะพึ่งพา AI ในการทำงานแทนคนเรื่องนี้ก็สร้างความวิตกกังวลไปทั่วโลก แต่รายงานนี้บอกให้เราหวัง เพราะงานที่ AI ยังทำแทนไม่ได้คืองานที่ต้องใช้หัวใจมนุษย์ เช่นความเข้าใจอารมณ์การตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการลงมือทำจริงๆ โดยเฉพาะในภาคสุขภาพพลังงานสะอาด และงานเทคนิคเฉพาะทางที่ยังคงต้องการแรงงานมนุษย์เป็นหลัก และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก อาชีพเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีเสมอไปบางอาชีพแค่มีวุฒิปวส หรือประกาศนียบัตรก็เพียงพอ แต่ให้รายได้เฉลี่ยตั้งแต่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท หรือสูงกว่านั้นเลยทีเดียวคีสเปนเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพจาก Resume Now อธิบายเพิ่มเติมว่า AI อาจเก่งเรื่องการจัดการข้อมูล แต่ไม่สามารถคิดแก้ไขปัญหาที่ไม่คาดคิด หรือเข้าใจความต้องการของมนุษย์ได้สมบูรณ์ AI อาจวิเคราะห์ข้อมูลได้ดี แต่เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ซับซ้อน หรือเกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงงานเหล่า นี้ยังต้องอาศัยความคิดริเริ่มและความละเอียดอ่อนของคนจริง ซึ่งเทคโนโลยียังไม่สามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมด เขากล่าวอย่างชัดเจน เพื่อให้ใครที่เป็นมือใหม่เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพ AI เหมือนเพื่อนที่ฉลาดแต่ขาดความรู้สึก มันช่วยได้ในงานซ้ำๆ แต่เมื่อต้องปรับตัวกับความไม่แน่นอน เช่นการปลอบโยนผู้ป่วยหรือซ่อมเครื่องจักรในที่สูง มันก็ไร้ความสามารถ ตอนนี้มาดู สิบสอง อาชีพระดับเริ่มต้นที่ยังปลอดภัยจาก AI กันเลยครับ โดยผมจะอธิบายละเอียดขึ้นเล็กน้อยรวมถึงตัวอย่าง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น และเหตุผลว่าทำไมงานเหล่านี้ถึงเติบโตเร็ว กลุ่มแรกคือสายสุขภาพ ซึ่ง AI ยังแทรกเข้าไปได้ไม่เต็มรูปแบบ เพราะต้องใช้การสัมผัสและความเห็นอกเห็นใจกับผู้ป่วยโดยตรง ผู้ช่วยทันตแพทย์ Dental Hygienist งานนี้ต้องการความละเอียดสูงในการดูแลสุขอนามัยช่องปากเช่นการขูดหินปูน หรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแปรงฟัน ซึ่งหุ่นยนต์ยังทำแทนไม่ได้เต็มที่รายได้เฉลี่ยปีละ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ประมาณ สาม ล้านบาท และเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบสี่ ตัวอย่างเช่นจินตนาการถึงการตรวจสอบผู้ป่วยเด็กที่หวาดกลัว การสร้างความไว้วางใจเป็นสิ่งที่ AI ไม่มี นักตรวจอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ Diagnostic Medical Sonographer ผสมผสานทักษะเทคนิคกับการสื่อสาร เช่นการอธิบายผลตรวจให้ผู้ป่วยเข้าใจ หรือปรับเครื่องมือตามสถานการณ์จริงรายได้เฉลี่ย แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดเก้า ล้านบาท และเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นอาชีพที่ช่วยตรวจสอบทารกในครรภ์หรือตรวจโรคหัวใจ โดยต้องใช้ดุลยพินิจของคน นักบำบัดระบบทางเดินหายใจ Respiratory Therapist สำคัญมากหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องใช้ความรู้ทางการแพทย์และเข้าใจร่างกายมนุษย์ เช่นการช่วยคนหายใจด้วยเครื่องมือ และให้กำลังใจรายได้เฉลี่ย แปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท และเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ใครเห็นคนทำงานนี้ในโรงพยาบาลคงรู้ว่ามันเป็นงานที่ไร้ AI แทรกได้ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์และ MRI Radiologic and MRI Technologist แม้เครื่องจักรจะช่วยแต่การตีความภาพและดูแลผู้ป่วยระหว่างตรวจยังต้องพึ่งมนุษย์รายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท และเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นการตรวจสอบผู้สูงอายุที่อาจวิตกกังวล ผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัด Occupational Therapy Assistant ช่วยฟื้นฟูชีวิตประจำวันเช่นสอนผู้ป่วยหลังอุบัติเหตุให้กลับมาใช้ชีวิตปกติรายได้เฉลี่ย หกหมื่นหกพันห้าสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท และเติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์งานนี้เน้นจิตใจและร่างกายทำให้ AI ตามไม่ทัน ต่อมาคือกลุ่มพลังงานสะอาดและเทคนิค ซึ่งกำลังเป็นดาวรุ่งในยุคอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่างเทคนิคกังหันลม Wind Turbine Technician งานซ่อมบำรุงกังหันลมที่ต้องปีนโครงสร้างสูง และใช้ทักษะไฟฟ้ารายได้เฉลี่ย หกหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดศูนย์สาม ล้านบาท และเติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เร็วที่สุดในรายงาน ตัวอย่างเช่นการซ่อมกังหันในทะเลพายุ ซึ่ง AI ควบคุมได้แต่ลงมือทำไม่ได้ ผู้ช่วยศัลยแพทย์และการผ่าตัด Surgical Assistant and Technologist เตรียมอุปกรณ์และสนับสนุนศัลยแพทย์ในห้องผ่าตัดรายได้เฉลี่ย หกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดศูนย์สาม ล้านบาท เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะสถานการณ์เฉพาะหน้าเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ช่างไฟฟ้า Electrician ติดตั้งและซ่อมระบบไฟฟ้าที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะรายได้เฉลี่ย หกหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ สองจุดศูนย์สอง ล้านบาท เติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์เช่นการเดินสายไฟในบ้านใหม่ที่ต้องปรับตามความต้องการจริง ผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด Physical Therapist Assistant ช่วยฟื้นฟูร่างกายผ่านการสัมผัสและสร้างแรงจูงใจรายได้เฉลี่ย หกหมื่นห้าสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์งานนี้เต็มไปด้วยการเชื่อมโยงกับคนจริง ช่างเครื่องปรับอากาศระบบทำความเย็น เอช วี เอ ซี Mechanic ซ่อมอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิที่ต้องเข้าใจระบบซับซ้อนรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เติบโต แปดเปอร์เซ็นต์เพราะขาดแรงงานทั่วโลก ช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ Solar Photovoltaic Installer ติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนดินจริงรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาท เติบโต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โตเร็วสุดในสหรัฐ เช่นการติดตั้งบนหลังคาบ้านที่ต้องคำนึงถึงสภาพอากาศ เจ้าหน้าที่กู้ชีพและพยาบาลฉุกเฉิน อี เอ็ม ที and Paramedics ช่วยชีวิตในสถานการณ์ฉุกเฉินรายได้เฉลี่ย สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะต้องตัดสินใจทันทีและเข้าถึงจิตใจผู้คน สเปนเซอร์ย้ำว่างานเหล่านี้เติบโต เพราะมนุษย์ยังขาดไม่ได้แม้ AI จะเข้ามาในออฟฟิศแต่ในสนามจริงหรือห้องผ่าตัดมนุษย์ต้องอยู่ AI อาจช่วยวิเคราะห์ในแลบแต่บนกังหันลมหรือระหว่างช่วยคน มันยังแทนไม่ได้ เขาบอกและชี้ให้เห็นว่าการนิยมเรียนมหาวิทยาลัยทำให้คนหลีกเลี่ยงงานช่างสร้างความขาดแคลนวิกฤตโควิดยังเพิ่มปัญหานี้ในด้านสุขภาพ แนะนำว่าหากสนใจเริ่มด้วยการเรียนทักษะจริง ๆ ผ่านฝึกงานหรืออาสา ยิ่งลงมือทำมาก ยิ่งได้งานง่าย โดยเฉพาะแสดงทักษะมนุษย์อย่างการทำงานทีมและสื่อสาร เขาคล้ายๆกัน และนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่า AI จะพัฒนาเร็วขึ้นจนแทนที่งานเหล่านี้ได้ในที่สุดคุณคิดอย่างไร AI ยังเป็นภัยคุกคามหรือเป็นพันธมิตร แชร์ความเห็นในคอมเมนต์ได้เลยครับ ฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ และถ้ามีมุมมองอื่นๆ บอกกันหน่อย เพราะในโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับคนอื่น ๆ ที่กำลังวางแผนอนาคต อ้างอิง ซี เอ็น บี ซี เอช ที ที พี เอส colon slash slash www cnbc com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งศูนย์ slash สามศูนย์ slash fast ขีด growing ขีด entry ขีด level ขีด careers ขีด that ขีด r ขีด at ขีด law ขีด risk ขีด of ขีด being ขีด replace ขีด by ขีด AI ขีด c ขีด new ขีด report html Resume Now H T T P S colon slash slash www resume ขีด now com slash job ขีด resources slash career slash a ขีด resistance ขีด entry ขีด level ขีด careers.